เอามาไปก่อน
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะเมียนั่น เออเอาเมียก่อน
แล้วก็ช่องพังปีใหม่ Channel นะคะ
สวัสดีแน่ไปเห็นดอก
มาดูวันนี้พ่อพ่อจะทำอะไรกันนะคะ นี่ปิดตาทำอะไรเนาะ
แม่สิเรียนไปหาสร้างบ่นี่ เอาจับป้องจับป้องดีๆ
ผู้ใดล่ะเนี่ย หัวกันสอบ
เอาไปยายเพียง
<laughs>
มามาไปอยากได้สิบบังร้อย
โอ้เขาจะทำอะไรกันเนาะนี่เนาะ
มาเอาก้อนบ่พี่ล้น
โอ้
เพื่อนก็ไปเพื่อนก็ไป
หูหนวกก็
เพื่อนก็มาเพื่อนก็มานี่แบ่งร้อย
หูหนวกก็พ่อตากระบอดบ่นี่
<laughs> เสร็จเลยข่อย
หู หูหนวกก็พ่อตากระบอดนำบัดเดี๋ยวไปเห็นเลย
นั่น โอ้ย ผู้ใดเนาะสิจูงขี่จูงเหี่ยวบัดนี้
มันอยากย้ำเต่า
<laughs> ซ่อมไว้เสาซ่อมไว้ย่ำเท่า
พี่นี่สารัตาปิดตาแล้วจุบแก้มเมีย
เขาก็จับมือไปใส่ถ้วยก้นถ้วยแก้ว
<laughs> อิหยังก่อนแม่สี
เดี๋ยวเขาก็จับมือไปใส่ถ้วยก้นถ้วยแก้ว
เนาะ
อันถ้วยอันต้มไก่ต้มปลาเขาบ่ให้เดี๋ยวบ่จับใส่ซ้ำเขาจับไปใส่ต้มไอ้ไปใส่ถ้วยแก้ว
เนาะ แก้วเนาะ
ถ้วยก้นเออ
เนาะ ยังสั่นตัว
บอกว่าตั้ง
พวกพ่อบ้านแม่ได้แจ้งไปอยู่ปุ่นนะเรา
ตาบอดตั้งหูหนวก
พาพาพาไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะก็เดี๋ยวเออพาไปจัดต่อแถวกันไปยืน
<laughs>
โอ้พี่ พ่อมา
เอาไปแล้วบัดนี้เออเออแก้วตาสิพาไปแก้วตาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วตาพาไปเองว่าสันว่า
ไปบิ๊กไปบิ๊กไปบิ๊ก
ไปแล้วนะคะ จูงกันไปใส่เนาะนี่เนาะบัดนี้เนาะ สิไปทางใดเนาะบัดนี้
แกเด้อได้นะแก
พอเลิศเห็นจังไหนเนี่ยนี่เดี๋ยวพอเลิศเอาของมายั่วเก้าอี้มาว่างมา โจไปยืนถ่าก่อน
แข่งอีหยังเนาะนี่เนาะเสร็จเลย เออ
หยุด
เจ้าหูชะตาหมูเจ้าบ่เขาสิพาเจ้าไปใส่นี่
บ่หูเลย
เนาะเขาปิดตานี่แหม
บ่หู
โอ้เสร็จเลยบัดนี้
แนมเห็นบ่ปิดตาไว้แล้วเนาะก็แนมเห็น
มันจะบ่ส้นสร้างบ่
<laughs>
จ้างจ้างพ่อใหญ่คูณเบิ่งอยู่ดอก
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์แต่ย่างไปปุ๊บจะเก็ได้ออกมาเนี่ยเรา
อาเจก
แม่นบ่
จะได้กับคนข้างหน้าแล้วเนาะเจ๊ไป
บังตะเล็บ บังตะจิก
คนข้างหน้าเจ๊ยังได้ไล่เลี่ยงกันนี่เถอะค่ะนี่เพิ่นสูงก็ได้เด้อค่ะ เพิ่นสูงได้กัน
เรียงตามลำดับเด้อค่ะนี่เรียงตามลำดับนะคะ
โอ้ยมืดล้นละเด้อ
โอ้มืดโดนนะเด้อพนายำได้ฟ้าสิแจ้ง
ได้สิแกล้งเออ
อ้าวมีเซอร์ไพรส์
ฟ้ามืดกะโค้งบ่โดนเพิ่นว่า
เติบแล้วนี่
<laughs>
เขาเคยโดนแต่บัด มันแล้วไปเยอะ ใจเย็นใจเย็น
นี่นะคะ
เขาทา
นี่นะคะ
แม่หนูหนูดีแม่มันสิบ่ได้
ผู้เคยเรียกอาจารย์ถึงตัวละน้อย
อืม
สองสองขอดไปเลยแม่ใส่ว่า
โอ้ยอย่างเนาะนั่นผู้ใดเนาะสิพ่อนั่นเนาะนั่นเนาะ ผู้ใดเนาะสิพ่อ <laughs> โอ้ยอย่าไปตาลิตนผัวข่อยแต่บัดนี้
อย่าเบาผัวเจ้าสิได้ยิน
น้องน้องแก้วเห็นแตงโมกันอดบ่ได้เลย
<laughs>
ผู้ใดนอสิได้ต้มบักแก้วผู้ใดนอ
ยูทูบเบอร์นะคะมีทุกช่องนะคะคลิปนี้นะคะ <laughs> แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งตาเปียกตาแฉะเลยค่ะคลิปนี้
ผู้ใดสิได้ต้มผู้ใดสิได้ผัดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันแมนบ่เนาะเกมแรกนี่เนาะ ฮะ
มืดโดนแล้วนี่
เขาเกมแรกมันแมนบ่ล่ะมันเป็นจังใดล่ะ
มันมืด มืด
มืดสมตือเลยเกมนี่เจ้าถ้าเบิ่งโลดเด้อพ่อใหญ่เก๊ก
มืดเลยบ่
แมน เจ้าสิได้มืดสมตือเลย
มืดได้นอมืดนอกูอยู่นอ
เออถ้ารุ่นไปหยัง ได้มืดสมตือแท้ๆล่ะนี่ต่อแถวกันไว้อย่าขาดกันเด้อห้ามปล่อยมือกัน
โอ้ยเอาเปรียบกันกันนี่นะ
ตอนนี้กำลังจัดเตรียมนะคะเตรียมสถานที่นะคะเดี๋ยว เขาบอกว่าเมื่อ YouTube
จับเลี้ยงมาเลยบัดนี้
เมื่อ YouTube ออกมาถ่ายอยู่พี่เขาว่า <laughs>
เขาไล่หนีออกมาแล้วค่ะนี่
ตั้งลำมาเอามาตั้งลำมาตั้งลำ
โอ้ย ทีมต่อไปตะเลิ่นพอพริกพอรุ่นมาสั่น
พอพริกไปทางคุณนะ ไปต้นไม้เด้อบัดนี้ เป็นจังไดเจ๊
<laughs> น้องอ้นนะ
ฟังนะครับ
น้องอ้นเอาผ้าปิดปากออก
หนึ่งสองสาม
เอาเลยเอาเลย
เอา เอาอ้นอ้นคำหายอย่างอ้น
พ่อใหญ่เจ๊ง
พ่อใหญ่เจ๊กเอ้ยพ่อใหญ่อย่าเสียเปล่าเด้อ
เจ้าต้องเอาเงินลอยให้ได้เด้อเจ้านี่
บ่ทำไงบ่ถึงทหารเด้
เอาเร็วเร็วเร็วพอเต็มเร็วเร็ว สู้สู้ลุงเจ๊กไปละได้ผุนเร็วเร็วเร็ว
เป่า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 อย่าจับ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 
เร็ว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 
จะจับเป้าเด้อจะจับเป้าข่อยไปเงินเด้อ เออ ก็มาเลิก
เอาพอเต็มหมดแล้วลูกแม่ เอาผัวข่อยไปตะแม่เอาผัวข่อยไปตะแม่
ไปทางไหนไปทางไหน
เป่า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 
ปากครับเอา มึงมึงกันน้ำไทยมึงกันน้ำ อยู่
เอาไปตะแม่
เงินเบิด ขับเพื่อนขับเพื่อนน้ เงินน้ำเงิน ไอ้ ไอ้เหมือนเอาเงิน
ไอ้เตี้ยเอาเงินมาตั้นหมดเตี้ยเตี้ย
ไปห้ามจับนะห้ามจับนะห้ามจับนะ
ครับเอาครับครับครับ
จับจับจับ
โอนเปรียบหมูไว้ หมดแล้ว
ว่าให้ ว่าให้
ว้าวนั่นน่ะเท่าโอ้ย เอาไอ้พวกไป
เออหรือจะมอง เอาเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ให้ให้อยู่เดี๋ยวเอาแม่ โอ้เอา เอาเอา ครับ เนี่ยบนหนึ่ง
โอ้
โอ้นั่นอยู่เป็นยังมีหมอหนึ่งน้ำ เอาเก็บเก็บ
ไปล้างหน้าออกแน่เท่าอยากอายคนโอ้ย น้องๆก็เชียร์สุดยอดเลยค่ะคุณหัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตน ตายแม่ไพ่บันนี้เซ็ตเลย
คนเห็นจูบน่ะเพิ่นก็ว่าแม่นอย่างผู้น้องเพิ่นจูบเอาจูบเอา เพราะยายเจ็ดจูบจะแรงกูแล้วกันข้างดงดง
แก้วตางงก็เป็นอหยังกัน คลิปนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะคะ มีทุกช่องนะคะคลิปนี้
มีคนอยากเล่นนี่เพราะอะไรเพื่อนนี่ มีคนอยากเล่นนี่บ่เนาะ
น้องๆงงเลยนะคะ นี่น้องๆงงมาก
ถ้าบ่ปิดตาคือจะบ่กล้าเล่นดอก
เล่นน้ำนะคะ
ก็แล้วถ้าไม่ปิดตาคงไม่กล้าเล่น
มีความสุขหลายๆท่านนะครับ
เขาเอิ้นว่าปิดตาจูบบ่
โอ้ปิดตาจูบหมอทีนี้
พอพอรุ่นดวงดีอยู่พอรุ่นดวงดี
ทำไม
พี่รุ่นเอาเปรียบน้องๆนะคะ
ไม่ไม่ไม่เอาเปรียบครับตบมือตบมือให้น้องๆด้วย
พี่รุ่นเอาเปรียบพ่อแก๊กเลย
เขามีความกล้าแสดงออกครับเขามีความกล้าแสดงออกและก็มีความสุขด้วยครับชอบกิจกรรมให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยครับผม อ้าวยังมีอาหารนะครับ เอฟ ซี นะครับคอย support ให้เด็กๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับอาหารนะครับ
โอ้ย ไปหัวจะเหนียวแตกขี้มูกแตกเลย
หัวจนเกียบขึ้นบ่ได้
กองแกง
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่เก๋ จากจากจากคุณพี่แอลจากสหรัฐค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ
จัดไปครับยี่สิบตะกร้าครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีมา support ให้แล้ว
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ สาวสวยของเรานะคะนี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าอาจ้าจ้าจ้ากันลูกจ้าเร็วๆจ้า เออสวัสดีค่ะ